ข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิง ซงแจริมเสียชีวิตในวัย 39 ปีครับผู้ชมครับนักแสดงเกาหลีซงแจริมลาโลกไปอย่างกระทันหันในวัย 39 ปี โดยสื่อต่างประเทศครับก็ได้มีการรายงานว่าพบร่างซงแจริมช่วงบ่ายวันที่ 12 พฤศจิกายน 2024 ก่อนที่ Export News ได้รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าพิธีศพของเขาจัดขึ้นที่สถานที่ประกอบพิธีในโรงพยาบาลโดยที่น้องสาวเป็นผู้นำไว้อาลัยส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้รับการยืนยันที่แน่นอนแต่ตำรวจเผยว่าพบร่างไร้วิญญาณของซงแจริมในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับจดหมาย1ฉบับครับสำหรับซงแจริมเข้าสู่วงการด้วยผลงานการแสดงเรื่องแรกในหนัง Extasis ในปี 2009 โดยโด่งดังอย่างมากจากซีรีส์เรื่อง The Moon Embracing the Sun เมื่อปี 2012 โดยผลงานเรื่องล่าสุดครับก็คือ Queen Woo ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ